إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأيها, العب... فأيها المسلمون عباد الله اتقوا الله وأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فاتقوه وأطيعوه لعلكم تفلحون وكونوا عباد الله إخوانا قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ในวันนี้เราอยู่ในวันจุมอะห์ที่อยู่ในเดือนมุฮัรรัมฮิจเราะห์หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าก็คือเราได้เข้าสู่ฮิจเราะห์ศักราชใหม่ปีฮิจเราะห์หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้านะครับก็เป็นวันที่สิบเดือนมุฮัรรัมวันนี้จะได้พูดถึงความดีงามที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่เคยให้ว่างเว้นแก่ปวงบ่าวของพระองค์เลยนะครับอัลลอฮ์ทรงเปิดประตูแห่งความดีเดือนแล้วเดือนเล่าวันแล้ววันเล่าเรียกว่าอามาลุสซะนะห์ซึ่งเปรียบเหมือนกับการการเรียนหนังสือซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการสอบนะครับมีสอบกลางภาคเรียกว่าอามาลุสซะนะห์เก็บคะแนนเพื่อช่วยแบ่งเบาในการเรียนนะครับสอบปลายภาคแล้วก็สอบปลายปีฉะนั้นการทำความดีในแง่มุมต่างๆในอิสลามนั้นอัลลอฮ์เปิดกว้างให้แก่บ่าวของพระองค์นะครับได้รับความดีเพื่อลบล้างความผิดและเพิ่มเกียรติของความเป็นบ่าวดังที่จะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือการถือบวชในวันอาชูรอ โดยปกติแล้ว การถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนก็คืองานอันยิ่งใหญ่และเป็นอัรกานุลอิสลาม เป็นรุกลหนึ่งจากหลักการอิสลาม เป็นเรื่องของหลักอิสลามที่ยิ่งใหญ่ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดให้เป็นฟัรดูนะครับแก่บรรดามุสลิม การถือศีลอดในรอมฎอน แต่ขณะเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดถึง ความต่อเนื่อง จากการทำความดีที่เป็นภาค สุนนะห์หรือมันดูบ ต่อกับฟัรดู อย่างเช่นในรายงานของท่านอบีอายุบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่ามันซอมรอมฎอนซุมมะอัตบะฮุซิตตันมินชาวาล ฟะซาลิกะซิยามุดดะฮ์ รอวาฮุลญะมาอะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนครบหนึ่งเดือนแล้ว หลังจากนั้น ก็ ถือบวชในเดือนชาวาลตามอีกหกวัน เท่ากับว่าการกระทำดังกล่าวนั้น เป็นการถือศีลอดตลอดทั้งปีผลบุญเท่ากับถือบวชตลอดปีทีเดียวนะครับ และจากรายงานท่านซาบาน ที่รายงาน มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่ามันซอมรอมฎอนวะซิตตันวะซิตตะอายามิน วะซิตตะอายามินบะดอัลฟิตรกานะตะมามุสซะนะห์ มันจาบิลฮะซะนะติฟะละฮูอัชรุอัมซาลิฮารอวาฮุอิบนุมาญะห์ อีกรายงานหนึ่งเนี่ยท่านซาบานได้ รายงานถ่ายทอดจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านนบีได้กล่าวว่าใครที่ถือศีลอดรอมฎอน แล้วก็อีกหกวัน หลังจากอีดิลฟิตรี ก็คือ ชาวาลนั่นเองนะครับนั่นก็คือ เป็นการถือบวชครบหนึ่งปี นะครับ โดยท่านนบีอธิบายว่ามันจาบิลฮะซะนะติฟะละฮูอัชรุอัมซาลิฮา เป็นหลักฐานที่ได้มาจากอัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสว่า ผู้ใดที่ นำมาซึ่งความดี ปฏิบัติความดีมา ในเรื่องใดๆก็ตามนะครับเขาก็จะได้รับ ภาคผลนึกสิบเท่าของความดีก็คือหนึ่งต่อสิบ เพราะฉะนั้น การถือศีลอดรอมฎอนสามสิบวันหนึ่งเดือน ภาคผลก็คือเท่ากับถือบวชสิบเดือน คือหนึ่งต่อสิบ และอีกหกวันจากชวาลก็คืออีกหกสิบวัน คือหนึ่งปีฮิจเราะห์ศักราชนั้น มีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานให้แก่บรรดาอุมมะฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากท่านฮัฟซะห์ท่านหญิงฮัฟซะห์ภริยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวรายงานว่าอัรบะอุน ลัมยะกุนยะดะอะฮุนนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหญิงฮัฟซะห์ ซึ่งเป็นบุตรสาวท่านอุมัร และเป็นภริยาท่านหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าสี่เรื่อง ที่ท่านนบีท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยทิ้งมาเลย นะครับนบีปฏิบัติไม่เคยขาดเลย นั่นคืออะไรหนึ่ง เสียมุอาชูรอ การถือศีลอดในวันอาชูรอก็คือวันนี้ วันที่สิบเดือนมุฮัรรัม อันที่สองได้แก่วัลอัชรุ การถือศีลอดในช่วงสิบวันซุลฮิจญะห์สิบวันแรก ประการที่สามวะซะลาตุอัยยามินมินกุลลิชะฮร การถือศีลอด ทุกๆเดือนนะครับถือศีลอดอัยยามุลเบตสามวัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้าของแต่ละเดือนหมายถึงเดือน ทางจันทรคตินะครับเดือนอิสลาม อัยยามุลเบตสามวัน และประการอันที่สี่งานที่นบีไม่เคยทิ้งเลยก็คือวัรรักอะตัยนีกับลัลกอดาติ รอวาฮุอะห์มัดวันนะซาอี หะดีษนี้เล่าโดยอิหม่ามอะห์มัดก็คือประการที่สี่การละหมาดสุนัตสองรอกาตก่อนละหมาดซุบฮี ไม่ว่าท่านจะ อยู่ ไม่ได้เดินทางไปไหนหรือนบีออกเดินทาง แม้กระทั่งมุซาฟิร นะครับนบีก็ไม่เคยทิ้งสุนัตสองรอกาตก่อนละหมาดซุบฮีเลย แสดงว่าเป็นงานอันยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งที่ท่านนบีชอบนะครับก็เป็นแบบอย่างอันดีงามแก่อุมมะท่านนบี คือพวกเราทั้งหลายนั่นเองนะครับ อีกรายงานจากท่านอบีกอตาดะห์ ท่านได้กล่าวว่ากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศอมุยอมิอะรอฟะฮ์ยุกัฟฟิรุซะนะตัยน์มาฎิยะตันวะมุสตักบิละฮ์วะศอมุยอมิอาชูรายุกัฟฟิรุซะนะตันมาฎิยะตันรอวาฮุลญะมาอะฮ์อิลัลบุคอรีวะติรมิซี ท่านอบีกอตาดะห์บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ซึ่งมันได้ผ่านไปแล้ว นะครับซุลฮิจญะห์ปีที่แล้วก็คือฮัจญ์ หลายคนเนี่ยไม่กลับมานะครับการทำฮัจญ์ที่ผ่านมานั้นมีวันอาราฟะห์ การถือศีลอดในวันอาราฟะห์สำหรับคนไม่ได้ทำฮัจญ์ อันนี้เน้นนะครับว่า หมายถึง เป็นสุนัตหรือมันดูบส่งเสริมให้ผู้ที่ไม่ได้ทำฮัจญ์ ถือศีลอดกันในวันอาราฟะห์ มีผลที่อัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างปลดเปลื้องความผิดให้สองปีด้วยกัน ปีที่ผ่านมาแล้วปีที่กำลังจะมาถึง นะครับ และการถือศีลอดในวันอาชูรอ จะมีผลในการลบล้างปลดเปลื้องความผิด หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาที่ ความผิดที่ไม่ใช่บาปใหญ่นะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้าง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นแรงกระตุ้น ส่งเสริมให้คนทำความดี โดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ทรงเป็นรอซูลที่มีความเมตตากับประชาชาติท่านสอนคนให้ปฏิบัติ โดยที่ไม่ใช่ใช้การบังคับ แต่กล่าวถึงความดีและสิ่งที่ดีงามสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักและตอบแทนให้ นี่เป็นการกระตุ้นให้คนได้ทำความดี สำหรับคนที่มีอีมาน และมีความดีแล้วก็อยากจะเสริมความดีให้มากยิ่งขึ้น นับว่าเป็นความกรุณาอันยิ่งใหญ่นะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน อีกด้านหนึ่งนะครับ ได้มองเห็นถึงความกระตือรือร้น ความขมักเขม้นของบรรดาซอฮาบะห์ ในการที่จะมุ่งกระทำความดีกัน มีรายงานนะครับว่ามีชายคนหนึ่งจาก เผ่าบาฮิละ ได้มาหารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วมาบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ บอกเท่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์มาอักัลตุตออามันบินนะฮารอิลลามาอักัลตุอิลลาบิลไลล มาบอกว่ารอซูลุลลอฮ์ครับ ฉันจะไม่ได้กินอาหารในเวลากลางวันเลย ไม่ดื่มน้ำไม่กินอะไรเลยในเวลากลางวัน และฉันจะไม่กินอาหารนอกจากในตอนกลางคืนเท่านั้น ก็ละท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ ตอบชายคนนั้นว่า มันอามะรกะอันตุอัซิบะนัฟซัก บอกว่าใครล่ะ ที่ใช้ให้ท่านทรมานตัวท่านอย่างเนี้ยนบีถามชายคนนั้นที่มาบอกว่ากลางวันไม่ขอกินอะไรเลยกินแต่กลางคืนอย่างเดียวนบีก็ถามเป็นการสอนว่าใครใช้ให้ท่านทรมานตัวเองหรืองั้นหรือ กุลตุ ชายคนนั้นก็ตอบว่าฉันก็ได้กล่าวว่าโอ้ยารอซูลุลลอฮ์อินนีอักวา บอกยารอซูลุลลอฮ์ ฉันเนี่ยนะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งมาก มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมาก ก็ละท่านนบีบอกว่าถ้าเช่นนั้นซุมชะฮรซับร ท่านก็จงถือศีลอด ในเดือนแห่งความอดทนหมายถึงเดือนรอมฎอน ซึ่งแน่นอนว่า เป็นเดือนที่จะต้องใช้ความซอบัต ซอบัตทั้งการทำอิบาดะห์งดเว้นสิ่งต้องห้ามทั้งหลายรวมทั้งสิ่งที่ฮาลาล ต้องงดหลายๆอย่างในช่วงกลางวันนะครับ ต้องตรากตรำทำความดีเพราะมันเป็นฟัรดูและเป็นรุกนอิสลาม ท่านจงถือศีลอดให้ดีให้สมบูรณ์ที่สุดในเดือนแห่งการใช้ความอดทนก็คือรอมฎอน วะเยามันบะดะฮู และนบีก็แนะว่าถ้าอย่างนั้น ท่านมีความแข็งแรงก็ดีแล้ว ถือบวชสักวันหนึ่งก็ได้หลังจากอีดุลฟิตรหลังจากรอมฎอนนะเดือนละวันก็ยังดี กุลตู ชายคนนั้นบอกว่าและฉันก็กล่าวตอบรอซูลุลลอฮ์บอกอินนีอักวา ฉันมีความแข็งแรงกว่านั้น ทำได้มากกว่านั้นที่จะไม่กินอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นบีก็เลยบอกว่า ซุมชะฮรัศซับร ท่านก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนวะเยามัยนิบะดะฮูแล้วก็สองวันหลังจากรอมฎอน นี่เป็นการสอนเป็นขั้นเป็นตอนของท่าน กุลตูชายคนนั้นบอกว่าฉันก็กล่าวตอบว่าอินนีอักวา ฉันกล่าวกับรอซูลุลลอฮ์บอกว่าฉันแข็งแรงที่จะทำได้มากกว่านั้นนบีก็เลยบอกว่าซุมชะฮรัศซับรนบีไม่ไม่ทิ้งคำว่าถือบวชในรอมฎอนวะซะลาซะตะอัยยามินบะดะและอีกสามวันหลังจากรอมฎอนนั้น เป็นการกระตุ้นและก็แนะให้ วะซุมอัชฮุรุลฮุรุม และจงถือบวช ในช่วงเดือนที่ต้องห้าม ได้แก่เดือนอะไรเดือนรอญับ ต้องห้ามทำสงคราม เป็นเดือนอัชฮุรุลฮุรุมเดือนรอญับ ซุลกอดะห์ดุลฮิจญะห์และก็มุฮัรรัมสี่เดือนในหนึ่งปีเนี่ยเป็นเดือนต้องห้าม ต้องห้ามในการทำสงครามหรือก่อสงคราม ไม่ใช่ต้องห้ามในการแต่งงาน ไม่ใช่ต้องห้ามในการขึ้นบ้านใหม่หรือว่าสร้างบ้านหรือว่าทำงานที่ดี อันนี้ในอิสลามไม่ได้ห้ามอย่างนั้นนะครับ หะดีษนี้ก็ บันทึกเล่าโดยอิหม่ามอะห์มัดอบูดาวุดและอิบนุมาญะห์ อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับการถือศีลอดในวันอาชูรอ ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า กานยะมุอาชูรอ ยะมันตะซูมุฮุกุรัยชินฟิลญาฮิลียะห์ วะกานรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุฮุฟะลัมมากัดิมัลมะดีนะตะซามะฮุวะอัมรบิซิยามิฮิฟะลัมมาฟุริฟะลัมมาฟุริฎรอมฎอนกาละมันชาอะซามะฮุวะมันชาอะตะรกะ ท่านหญิงอาอิชะห์ภรรยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า วันอาชูรอ เป็นวันหนึ่ง ที่พวกกุเรช จะพากันถือศีลอดกันในยุคญาฮิลียะห์ ก่อนที่อิสลาม จะถูกประกาศ และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะถือบวชเช่นเดียวกันในวันอาชูรอ เมื่อท่านนบีเดินทางฮิจเราะห์ไปอยู่มะดีนะห์แล้ว ท่านนบีก็ถือศีลอดในวันอาชูรอแล้วก็ได้ใช้ให้ถือศีลอดเช่นเดียวกันใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์บรรดามุสลิมินทำการถือศีลอดกัน และครั้นเมื่อ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้ถูกกำหนดเป็นฟัรดูขึ้น ท่านนบีก็กล่าวว่า มันชาอะซามะฮู ผู้ใดประสงค์ ที่จะถือศีลอดในวันอาชูรอ ก็ ถือได้ ผู้ใดที่ไม่ประสงค์ ที่จะถือกันในวันอาชูรอ ก็เชิญ ไม่ได้ห้ามไม่มีผลเสียไม่มีโทษแต่อย่างใด อีกรายงานหนึ่งนะครับจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ลัมมาซามะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะมะอาชูราวะอะมะรบิซิยามิฮิ กาลูยารอซูลุลลอฮ์อินนะฮูยะมุนตุอัซซิมุฮุลยะฮูดวันนะศารา ท่านอิบนุอับบาสบอกว่า เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดในวันอาชูรอ แล้วก็ใช้ให้คนอื่นได้ถือศีลอดด้วย บรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ วันอาชูรอเป็นวันที่พวกยะฮูดหรือชาวยิว และชาวนอซารอ เขายกย่องถือเป็นวันสำคัญของเขานะ ก็ละ ฟะกอละและท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวตอบว่าไง ฟะอิซากานัลอามุลมุกบิล อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮุตะอาลาซุมนัลยะมะอัตตาซิอ นบีก็เลยกล่าวตอบบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า ถ้าเช่นนั้น ในปีต่อไป ในปีหน้าเนี่ยอินชาอัลลอฮุตะอาลา หากว่าท่านมีชีวิตอยู่ ฉันก็จะถือบวชในวันที่เก้ามุฮัรรัม ก็ละ ท่านนบีก็ตอบว่าและพูดอิบนุอับบาสขออภัยครับก็และอิบนุอับบาสก็ได้เล่าว่า ฟะลัมยะติลอามุลมุกบิล ฮัตตาตุวุฟีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอวะฮุมุสลิมวะอบูดาวูด ท่านอิบนุอับบาสก็เลยได้รายงานบอกว่า และ เมื่อถึงเวลานะครับปีหน้าไม่ทันจะมาถึงเนี่ย ก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้สิ้นชีวิต ได้จากโลกนี้ไปก่อน ก็เป็นนั้นว่านบีสอนเอาไว้เป็นแนวทางให้อุมมัตท่านได้ปฏิบัติกันว่า ควรจะ ถือบวชกันในวันที่เก้าวันที่สิบ นะครับซึ่งในแง่นี้บรรดาอุลามะก็ได้นำเอาหลักฐานจากหะดีษต่างๆมารวมและสรุปได้ว่าแนวทางในการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรัม ที่เกี่ยวกับวันอาชูรอนั้นมีอยู่สามแนวทางหนึ่งถือวันที่เก้าที่สิบ สิบเอ็ด สองวันที่สิบ สิบเอ็ด นะครับหรือสาม ก็ถือ วันที่เก้ากับวันที่สิบนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่จะถือวันอาชูรออย่างเดียวก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรแต่ว่า ท่านนบีนั้นบอกว่า ให้ทำอะไรให้แตกต่างกับพวกยะฮูด นี่เป็นข้อเสนอแนะที่ดีมากแต่เป็นคำสอนนะครับคือท่านนบี ได้ ได้บอกให้รู้นะครับว่าในอีกริวายะห์หนึ่งบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าซูมูยะมุอาชูเราะห์ ท่านทั้งหลายจงถือบวชกันในวันอาชูเราะห์วะคอลิฟุลยะฮูด และท่านจงทำให้อย่าให้เหมือนกับพวกยะฮูด ซูมูกับละฮูยะมันวะบะดะฮูยะมัน ท่านจงถือบวชก่อนวันที่สิบหนึ่งวันก็คือวันที่เก้าและหลังจากวันที่สิบหนึ่งวันก็คือวันที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ท่านนบีได้มอบไปให้แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้ก็คือถ้าปีต่อไปท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยจะถือในวันที่เก้าแต่ท่านก็วาฟาดไปก่อนก็เป็นสิ่งที่ท่านได้สอนเอาไว้แล้วนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ใครที่ถือศีลอดเมื่อวานนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ใครที่ถือวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์พรุ่งนี้ก็มีโอกาสนะครับถือต่อกันไปถ้าทำได้หรือใครที่ไม่ได้ถือ อันนี้ก็ไม่ต้องวิตกนะครับก็ไม่มีผลเสียใดๆนะครับ ไม่มีแต่ว่าอย่าไปปฏิเสธว่าเป็นงานที่ไม่ดีหรือไม่ใช่ซุนนะห์อันนี้เป็นเรื่องเสียหายแน่นอนนะครับให้ยอมรับว่าเป็นซุนนะห์ท่านนบี แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นฟัรดู นะครับอันนี้ก็เป็นการ ยึดถือแนวทางที่ปลอดภัยเช่นเดียวกัน อีกรายงานหนึ่งจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสได้กล่าวว่า กอดีมันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้เดินทาง ไปที่ มะดีนะห์ฟะรอัลยะฮูด และท่านก็ได้เห็นยะฮูดตัซูมุอาชูราถือศีลอดกันในวันอาชูราฟะกาละมาฮาดะท่านรอซูลได้กล่าวถามพวกยิวชาวยิวที่มะดีนะห์บอกว่านี่มันคืออะไรกัน นะครับการถือบวชอย่างเนี้ย มันคืองานอะไรหรือเนื่องจากอะไรก็ดู พวกยะฮูดก็บอกกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายะมุนศอลิฮุน นัจญัลลอฮุฟีฮิมูซาวะบะนีอิสรออีลมินอะดูวิฮิม บรรดายะฮูดบอกว่า วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงช่วยเหลือ นบีมูซา อะลัยฮิสสลามและชาวบันิอิสรออีล ให้รอดพ้นปลอดภัยจากศัตรูของเขาก็คือ รอดพ้นจากการตามล่าของฟิรอูนและก็บรรดาทหาร สามารถ แสดงมุอญิซาตที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้ท่านเอาไม้เท้าตีน้ำทะเลแดง แล้วก็ทะเลก็แหวกขยายออกไปจนมีทางเดินให้ท่านเดินผ่านทะเลแดงขึ้นไป ยังฝั่งซีนายผ่านทางเมืองอูลา อย่างปลอดภัย และพวก ฟิรอูนและตัวฟิรอูนเองก็ตามล่าท่านนบีมูซาไปตามทางที่นบีมูซาเดินไปพอถึงกลางทะเลอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้น้ำทะเลนั้นกลับมา นะครับเหมือนเดิมก็จมน้ำตายกันหมด เป็นวันที่ยิ่งใหญ่เป็นวันที่ดีที่อัลเลาะห์ตะอาลาช่วยนบีมูซาและบันิอิสราเอลรอดพ้นจากศัตรูฟะซามะฮูมูซาและต่อมานบีมูซาก็ถือศีลอดเป็นการชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งบรรดาพวกยะฮูด ก็ถือตามแนวทางของนบีมูซาในวันนั้นในวันอาชูเราะห์ ฟะกอละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกล่าว กล่าวขึ้นว่า แนวทางของท่าน ที่จะแสดงต่อจุดยืนในเรื่องนี้อย่างไรนบีบอกว่าไงอะนะอะฮักกุบิมูซามินกุมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันเนี่ย สมควรอย่างยิ่ง ที่จะปฏิบัติ นะต่อนบีมูซามากกว่าพวกเจ้าคือมากกว่าพวกยะฮูดมากกว่าพวกท่านทั้งหลายอีกเพราะหนึ่ง รอซูลทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน เป็นรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นพี่น้องกัน และเป็นผู้ที่อะไร นำเสนอแนวทางที่ดี เพราะฉะนั้นนบีจึงเป็นบอกบอกว่าท่านนั้นมีสิทธิ์ ที่จะ แสดงความยินดีหรือชุกรต่ออัลเลาะห์ตะอาลาที่อัลเลาะห์ทรงช่วยนบีมูซามากกว่าพวกเจ้ามิงกุมมินันยะฮูด ฟะซามะฮูวะอะมะรบิซิยามิฮิและท่านนบีก็ถือศีลอดแล้วก็ใช้ ใช้ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าบังคับแต่ว่าส่งเสริมสนับสนุน ซึ่งเป็นมันดูบเป็นงานที่มีความประเสริฐอีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าในรอบปีหนึ่งนั้นอัลลอฮ์ให้มีความดีเวียนมายังบรรดาอุมมัตท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอย่างมากมาย เช่น ในเดือนรอมฎอน แน่นอนเต็มๆนะครับฟัรดูหลังจากนั้นก็อีกหกวันเดือนชาวาล และในทุกๆเดือนวันจันทร์วันพฤหัสวันอายามุลเบตสิบสาม สิบสี่ สิบห้าและเดือนมุฮัรรัมและในเดือน วันแรกก็มีส่งเสริมให้ถือศีลอดกันแล้วก็ในวันอาราฟะห์และในเดือนมุฮัรรัมนี้ก็วันอาชูรอและยังมีรายละเอียดนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าใครมีความสามารถก็ให้ถือตั้งแต่วันที่เก้าวันที่สิบ สิบเอ็ด อย่างน้อยนะครับเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีงามมากมายได้รับการอภัยโทษแล้วก็มีงานอื่นๆอีกนะครับที่เป็นความดีรอเราอยู่ตลอดทุกวันนะครับการกล่าวอัซการต่างๆในรอบวัน ชีวิตของเรานั้นจะประสบแต่ความดีและได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็นบ่าวที่รู้คุณพระองค์และใฝ่หาความดีงามนะครับตลอดเวลาบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาตوالذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. فأيها المسلمون، عليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل من كل شر، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقيموا الصلاة يرحمكم.